ดีครับผม เดี๋ยวที่ทุกคนครับ เออ เดี๋ยวคลิปนี้ครับ อาจารย์ใบเขาออกงานนี่แหละครับพี่น้องเลย ไผไฮครับเมื่อนี้ไผไฮ อุ้ยหลังจาก ฝนตกเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนนี่โอ้โห <laughs> โอ้ย ทงไฮทงหน้าเข้ากับเต็มไปด้วยน้ำครับบานนี้ ฝนตกเมื่อคืนครับเมื่อคืนนี่ น้ำท่วมทงเลยครับเมื่อนี้ โอ้ย เดี๋ยวออกไปเบิ่งไฮก่อน ว่ามันน้ำท่วมไฮเฮาแล้วบ่ โอ้ยขนาดทางออกมามีแต่ขี้ตมอ่อยต่อยเลยครับพี่น้องเลย โอ้ยระวังน้ำบักเล็บแมวเด้อเอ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 อ <laughs> โอ้มีแต่น้ำบักเล็บแมวครับทางเข้าไปก็ได้ โอ้ ต้นบักค้อมตัวนี้โอ้ เออ เอ้ย บ่ได้มาโดนเติบครับพี่น้องเอ้ย ปลาไม้ปลาไหลก็ขึ้นย่างคักเลยบานนี่ โอ้โห <laughs> เออน้ำน้ำน้ำโอ้โอ้ ระวังตาใครตามมันนะครับ โอ้ โอ้อาจารย์ใบผ้าบุกปลาครับพี่น้องเอ้ย โอ้ปลากับปลาไอ้ดีมันนี่ปลาบักเล็บแมวครับพี่น้องโอ้ยพี่เด็บโอ้เอ้ยเออ <laughs> โอ้ โอ้อาจารย์ใบเราใส่เต็มยศเลยครับเลย นี่ผ้าพันคอพร้อม โอ้ย จวดเป็นจวดครับมือนี้ บรรยากาศทางเขามากครับ เออเบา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  เออ เออ <laughs> เออระวังหลังคา ผิดบ่ เออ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  โอ้ โอ้ทางเข้ามากับสิแคบเลยเด้อครับ โอ้ ป่าหญ้าเพียบเลยนะ เออ โอ้ยบรรยากาศกำลังงามครับท่านนี่ หอยค่าครับหอยค่าครับ โอ้ โอ้ ยังล่ะ โอ้ เออ เออ ปาด ผลงานของเพิ่นครับพี่น้องเอ้ย ต้นไม้เปลี่ยนจางปางเลยครับมาบาดนี้ เออ โอ้ยระวังลมระวังลม โอ้ย โอ้ เป็นตะลมแท้ครับ โอ้ โอ้ระวังเลยครับนี่ เป็นตะลมแห้งว่ะ เพราะมันเป็นแอ่งน้ำเลยครับบางนี้ โอ้ย เดี๋ยวเพิ่นกำลังโอ้ยเพิ่นกำลังเช็คเช็ค เช็คหน้างานเพิ่นอยู่ครับมื้อนี้เช็คพื้นที่ครับพี่น้อง ว่า ขี้ดินสิล่มบ่เพิ่นว่า โอ้ ลมบ่ โอ้ อุ้ยฝนตกเบิดคืนครับพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ เออผลงานเพิ่น เบิ่งที่ละครับ โอ้ โอ้ เป็นตะลมแห้งบ่ ว่าเอ้ย อู้ ปาดขี้ดินไง เอ้ย เดี๋ยวให้ อาจารย์บ่ายเฮาเช็คเบื้องหน้างานก่อนครับพี่น้องเอ้ย ฝนตกเบิดคืนครับเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งครับอยู่ทางศรีสะเกษเฮา เอาละบาดนี้ เพิ่นได้เช็คเบื้องหน้างานของเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบาดนี้ เป็นตะลมบ่ เป็นตะลมบ่
เยอะ
ไถได้เนาะโอเค ไถได้เพิ่นมาครับ <laughs> หาย
เออ
เออ ไถได้ครับไถได้ว่าสัตว์อาจารย์ใบเพิ่นว่า โอ้ยเบิ่งทีล่ะ เออเฮ้ยเอ้ย อือ สิไถเตรียมไปปลูกบักอึครับหม้องนี้ เออ บ่ล่มเนาะ จัดไปครับ เดี๋ยวอาจารย์ใบสิแสดงให้ เอฟ ซี เบิ่งครับนี่ ลมบ่ได้ก็บ่ย้านดอกเพิ่นนี่ โอ้ เออคือบ่
เอ้ย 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 อ่า
น่าสิ อ้ำไปเลยเนาะ
โอ้
ปาดมีแต่เบี้ยบักม่วงป่า
เอ้ย
เออ โอ้เพิ่นปลูกยังไง <coughs> โอ้มีแต่บักนัดมีแต่บักฮุงตัวนี้ <laughs> ปาด โอ้ มีหอดบักฮุง มีหอดข่าครับพี่น้องเอ้ย บักนัดก็มี
อืมไง
อุ้ยมันบักเขียบบักเขียบบักเขียบ
เฮ้ย
เออ โอ้ มีหอดบักทุเรียนครับพี่น้องบักทุเรียนก็มี อันนี้มะเงาะก็มี โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่แหละครับเป็นหน้างานของอาจารย์ใบเฮามื้อนี้ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง นะอาจารย์ใบเพิ่นได้เช็คหน้างานเป็นที่เรียบร้อยครับบาด บาดนี้ก็สิยังแต่ลงมือแล้วครับบาดนี้ เดี๋ยวถ้าพญานาคแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวอาจารย์ใบเพิ่นก็สิ ทำการแสดงแล้วครับนี่ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม